โบท บูมชิ้น อดีตสมาชิก The Yer ได้นักร้องรุ่นใหม่ คีตะ ฟอร์มวงปล่อยซิงเกิลแรก นายโอเคไหม เป็นการรวมตัวที่สร้างเซอร์ไพรส์ให้แฟนเพลงไม่น้อย โดยเฉพาะแฟนเพลงของวงร็อกชุดดำ The Yer ที่ประกาศยุบวงไปช่วงต้นปีที่ผ่านมา ล่าสุด โบท บูมชิ้น อดีตสมาชิกวง The Yer ได้กลับมารวมตัวบนเส้นทาง ดนตรีอีกครั้งพร้อมฟอร์มวงใหม่ภายใต้ชื่อ N I N E O K M A I สมาชิกประกอบด้วยโบ๊ทนิธิวารายานนท์ เบส บูมธีรรัตน์ผู้ม่วง กลอง ชิ้นพนิษฐ์มนการติวงศ์ กีตาร์ ร้องประสาน และการร่วมงานกับนักร้องรุ่นใหม่ไฟแรง คีตะคีตะแจ้งวัฒนะ กีตาร์ ร้องนำ ที่มีความหลงไหลในแนวดนตรีที่เหมือนกันมาเป็นฟรอนต์แมนในการเดินทางครั้งนี้ พร้อมปล่อยซิงเกิลแรกที่มีชื่อเดียวกับชื่อวงว่า นายโอเคไหม โดยเพลงนี้วงได้ร่วมงานกับโปรดิวเซอร์ฝีมือป้องปกป้องจิตดี ที่เข้ามาช่วยทำให้เพลงมีมิติและเป็นไปตามคาแรคเตอร์วงมากขึ้น เรียกว่า เพลงนี้วงได้ถ่ายทอดความเป็นตัวตนของ N I N E O K M A I ให้แฟนเพลงรู้จักได้ชัดเจนแบบสุดๆ โบ๊ทเล่าถึงที่มาที่ไปของวงให้ฟังว่า ด้วยความที่สมาชิกทุกคนในวงต่างชื่นชอบสไตล์ดนตรีและความเป็นญี่ปุ่นกันมาก ผมคิดว่าเรื่องราวของโรงเรียนวัยรุ่นในอนิเมะญี่ปุ่น สามารถเล่าภาพรวมของวง N I N E O K M A I ได้ดีที่สุดเหมือนคีตะเป็นเด็กใหม่ฝีมือเยี่ยมที่เพิ่งย้ายโรงเรียนมา แล้วอยากจะตั้งวงดนตรีในโรงเรียนแต่ไม่รู้จะชวนใคร หันไปหันมาก็ดันไปเจอเหล่ารุ่นพี่ที่เคยรู้จักซึ่งแต่ละคนก็มีคาแรคเตอร์ที่ต่างกันแบบสุดขั้วอย่างผมบูมและต่อการรวมตัวของน้องใหม่ไฟแรงและเหล่ารุ่นพี่สุดเร่าร้อนเลยเกิดขึ้น หัวเราะก็ได้รวมตัวกันตั้งวงดนตรีนี้ขึ้นมา โดยมีมิตรภาพและความ friend เป็นตัวเชื่อมโยงและถ่ายทอดออกมาเป็นเพลงที่พวกเราเชื่อมั่นจากความรู้สึกจริงๆ ซึ่งคำว่า นายโอเคไหม ที่เป็นที่มาของชื่อวง N I N E O K M A I มันคือ message หลักของวงเลยครับ เป็นแก่นแท้ของมิตรภาพสไตล์โชเนนมังงะที่คำว่า นายโอเคไหม คำเดียวก็บ่งบอกถึงความจริงใจของวงเราได้ชัดเจนหมดแล้ว บูมชิ้น และคีตะเสริมว่า เพลงนี้พวกเราได้ทำงานกันแบบอิสระไม่มีค่าย ไม่มีสังกัดลุยกันเองทุกขั้นตอนเรียกว่าทำทุกอย่างใหม่หมดตั้งแต่ศูนย์ ก็ตั้งใจทำกันมากๆ ครับ ขอฝากเพลงนี้และขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนพวกเรามาตลอดด้วยนะครับ พวกเราพร้อมอยู่เป็นเพื่อนของทุกคนเสมอจนกว่าเราจะรู้สึกว่านายโอเค The Yer อังกฤษ The Yer เป็นวงดนตรีร็อกสัญชาติไทยที่ก่อตั้งวงขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ประกอบด้วยสมาชิกปัจจุบันทั้งหมด สี่ คนคืออู ต่อ โบ๊ทและบูมเริ่มเป็นที่รู้จักจากการปล่อยเพลงแรกของวงคือเพลง การสื่อสาร สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และมีผลงานเปิดตัวอัลบั้มแรกชื่อว่า วาย สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ปัจจุบันเซ็นสัญญากับค่ายจีนี่เรคคอร์ดและมีผลงานออกกับทางค่ายเป็นสตูดิโออัลบั้มอีก สาม ชุดและ อี พี อัลบั้มอีกหนึ่งชุดก่อนจะยุบวงในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก